รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เราจะมาทำสเต็กกันครับ เวลาที่เราพูดถึงสเต็กนะครับอาจจะหมายถึงอาหารจานโปรตีนที่เป็นเนื้อปลาก็ได้เนื้อไก่ก็ได้เนื้อหมูก็ได้ หรือเนื้อวัวก็ได้ครับ แต่สเต็กที่เราจะทำกันในวันนี้เป็นเนื้อวัวครับ ต้องบอกว่าสเต็กเนี่ยเป็นอาหารจานที่มีลักษณะเฉพาะตัวครับ สามารถบอกได้ถึงรสนิยมความชอบของผู้รับประทานนะครับ รวมถึงฐานะแล้วก็ความพิถีพิถันในการรับประทานด้วยครับ บทเรียนในวันนี้นะครับเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการเลือกชิ้นส่วนของเนื้อวัวมาทำสเต็กรวมถึงวิธีการย่างและการปรุงซอสในรูปแบบต่างๆที่นิยมรับประทานกับสเต็กด้วยครับ กับบทเรียนของสเต็กเนื้อใน My Cooking School หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ ในการทำสเต็กสักจานนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเลือกชิ้นส่วนของชิ้นเนื้อวัวนะครับเนื่องจากว่าเนื้อวัวแต่ละส่วนเนี่ยเขาก็จะมีรสชาติและก็มีความนุ่มที่แตกต่างกันส่วนของเนื้อวัวที่นิยมนำมาทำสเต็กนะครับส่วนแรกก็ได้แก่ rib steak นะครับซึ่งคือเนื้อวัวที่ติดกับตัวของซี่โครงนั่นเองส่วนที่สองได้แก่ T-bone steak ครับ T-bone steak ก็จะเป็นสเต็กที่ติดมากับกระดูกรูปตัว T นะครับจะมีเนื้อมาถึงสองส่วนด้วยกันครับส่วนที่สามโดยรวมนะครับเรียกว่า loin ครับเป็นส่วนสะโพกวัวครับมีลักษณะเนื้อที่นุ่มเพราะว่าจัดเป็นกล้ามเนื้อที่ใช้งานน้อยทีเดียวซึ่งในส่วน loin เองนั้นก็ยังแบ่งย่อยออกเป็นสามส่วนด้วยกันครับส่วนแรกได้แก่ tenderloin หรือบางคนก็จะเรียกว่า filet mignon ครับเป็นเนื้อสะโพกสันในมีลักษณะที่นุ่มมากเพราะว่าเป็นกล้ามเนื้อที่แทบไม่ได้ใช้งานเลยครับแต่เขาจะมีจุดด้อยนิดนึงก็คือว่ามีไขมันอยู่ค่อนข้างน้อยทำให้ไม่มีรสชาติมากนั่นเองครับส่วนต่อมาได้แก่ striploin หรือบางคนก็จะเรียกว่า New York strip ส่วนนี้เป็นส่วนที่นุ่มมากเพราะว่ามีไขมันแทรกมากครับเนื่องจากว่าเป็นกล้ามเนื้อส่วนที่ใช้กำลังน้อยมากถือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้รับความนิยมส่วนสุดท้ายนะครับ sirloin sirloin คือสะโพกสันนอกแม้จะไม่นุ่มเท่าไหร่นักแต่ก็เป็นที่นิยมเช่นเดียวกันครับ สเต็กสูตรแรกที่เราจะทำกันนะครับเราจะทำ filet mignon steak with green peppercorn sauce ครับสำหรับตัว filet mignon หรือตัว tenderloin นะครับถ้าคุณผู้ชมไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยฮะเวลาที่ไปซื้อจะเห็นว่าเขาเป็นชิ้นเนื้อส่วนที่เป็นแท่งๆยาวๆอย่างนี้นะครับแทรกอยู่ตรงกลางของสะโพกวัวนะครับเป็นชิ้นเนื้อที่มีลักษณะที่นุ่มมากครับแต่ด้วยความนุ่มของเขาเนี่ยนะครับเขามีไขมันแทรกค่อนข้างจะน้อยทำให้มีรสที่ จืดชืด ดังนั้นซอสที่เหมาะจะรับประทานคู่กับ filet mignon จะต้องมีรสชาติที่ค่อนข้างจัดจ้านนิดนึง เราเลยจะทำ green peppercorn sauce มาคู่กันนะครับ และในการทำสเต็กสูตรนี้ส่วนประกอบที่คุณผู้ชมต้องการมีดังนี้ครับ Tenderloin ชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม สี่ ชิ้น น้ำมันมะกอกสำหรับย่าง เกลือและพริกไทยดำสำหรับปรุงรส เนย สอง ช้อนโต๊ะ ส่วนประกอบสำหรับ green peppercorn sauce หอมแดง สาม หัว น้ำสต๊อกเนื้อ สี่ร้อย มิลลิลิตร ครีม หนึ่ง ถ้วย บรั่นดี สาม ช้อนโต๊ะ และเมล็ดพริกไทยอ่อน สี่ ช้อนโต๊ะ กระทะในการทำสเต็กของเรานะครับ จะต้องมีลักษณะที่ก้นหนามากทีเดียวนะครับ จะทำให้การกระจายความร้อนได้ดี คุณผู้ชมจะใช้เป็น non-stick ก็ได้ จะใช้เป็น cast iron pan กระทะเหล็กอะไรได้หมดเลยนะครับ แต่อย่าใช้กระทะบางๆนะครับ เอามาตั้งไฟให้ร้อนดีนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะนำน้ำสต๊อกเนื้อไปเคี่ยวก่อนครับ สต๊อกเนื้อตรงนี้เรามีอยู่ประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตรนะครับ เราจะเคี่ยวให้ลดลงครึ่งหนึ่งเลยครับ เพื่อให้รสชาติของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นขึ้นมากทีเดียวนะครับ ในสูตรนะครับเราใช้เนื้อนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ซึ่งเป็นปริมาณที่พอดีกับตัวซอสที่เราจะทำนะครับ แต่ในการย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะย่างทีละชิ้น โดยทำแค่ชิ้นเดียวก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะนำไปย่างนะครับ ข้อสำคัญมากๆก็คือว่าต้องทิ้งชิ้นเนื้อไว้ที่อุณหภูมิห้อง สามสิบ นาทีนะครับ ถ้าเราเอาเนื้อออกจากตู้เย็นแล้วไปย่างทันทีเนื้อที่เราได้จะมีลักษณะที่เหนียวครับ หลังจากนั้นนะฮะเกลือกับพริกไทยเนี่ยครับขอให้ใส่ลงบนชิ้นเนื้อก่อนที่จะนำไปย่างเท่านั้นครับ เราไม่สามารถโรยเกลือพริกไทยทิ้งไว้นานๆนะครับ เพราะว่าตัวเกลือเนี่ยจะไปดูดน้ำภายในเนื้อนะครับทำให้เนื้อสเต็กที่เราได้นะครับมีลักษณะที่แห้งครับ สำหรับระดับความสุกนี่ผมต้องบอกว่าเป็นความชอบเฉพาะตัวดังนั้น คุณผู้ชมสามารถลองเข้าไปดูได้ที่ handout ของเรา แล้วลองตรวจสอบดูนะครับว่าชอบระดับความสุกแบบไหน เขาใช้ระยะเวลาเท่าไหร่อุณหภูมิต้องประมาณไหนก็ลองศึกษากันดูครับ ตอนนี้กระทะของผมร้อนแล้วนะฮะน้ำมันมะกอกครับ หลังจากที่กระทะร้อนดีแล้วเราใส่ชิ้นเนื้อลงไปเลยครับ สำหรับชิ้นเนื้อที่หนาขนาดนี้นะครับผมจะใช้เวลาสี่นาทีสำหรับความสุกระดับมีเดียมครับ เมื่อเราใส่เนื้อลงไปแล้ว คุณผู้ชมไม่ต้องไปพลิกไปจับไปอะไรเขานะครับ เราทิ้งเขาอย่างนี้ครับ ในระหว่างที่เราย่างเนื้อนะครับ ด้านละสี่นาทีนะฮะ เรา ซอยหอมครับ กลับมาดูตัวน้ำซอสของผมนะครับ โอ้เอาออกจากความร้อนได้นะฮะ ตอนนี้เขาลดลงมาเหลือประมาณสองร้อยมิลลิลิตร ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ อ่าครบสี่นาทีแล้วนะครับ เราพลิกชิ้นเนื้อ เอาหน้าข้างๆนิดนึงนะครับ อ่าแล้วก็พลิกชิ้นเนื้อครับ ย่างต่ออีกสี่นาทีครับผม อีกหนึ่งนาทีจะครบแล้วนะครับ ผมถึงค่อยใส่เนยลงไปฮะ ใส่ลงไปตอนนี้ครับ มา พอเราใส่เนยลงไปใช่ไหมครับ เนยของเราจะละลายนี่นะฮะง่ายๆครับคุณผู้ชมครับ เราตักเจ้าเนยละลายเนี่ยครับมาราดบนชิ้นเนื้อแบบนี้ครับ ใช้ได้แล้วครับผม ก่อนที่เนยเขาจะไหม้นะฮะเราปิดไฟเลยครับผม เรานำชิ้นสเต็กของเรานะครับออกมาพักด้านนอกเลยครับ สำหรับส่วนประกอบของเนยที่เหลือเนี่ยนะฮะ เราจะเทไขมันนะครับออกไปเล็กน้อยฮะแค่ให้เหลือเคลือบๆกระทะนะครับอ่าตั้งไฟต่อเลยครับครั้งนี้ใช้ไฟอ่อนแล้วครับผม ใส่หอมลงไปครับ ผัดหอมของเรานะครับให้หอมดีครับขั้นตอนต่อมานะครับระวังนิดนึงนะครับใส่บาลันดีลงไปครับนะฮะ อ่าเราจะฟรอมเบ้นะครับหลังจากนั้นใส่ส่วนประกอบทุกอย่างลงไปได้เลยครับเมล็ดพริกไทยอ่อน แล้วก็ตัวสต๊อกเนื้อนะครับที่เรา reduce ไว้ ใส่ลงไปเลยครับแล้วก็ครีมครับ ครีมนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะฮะว่าเราชอบให้ให้สีของเขาเนี่ยเข้มข้นแค่ไหนนะครับ ใช้ความร้อนฮะเคี่ยวซอสไปเรื่อยๆครับ ผมใส่เพิ่มนะครับ สำหรับตัวซอสคุณผู้ชมต้องชิมนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งนะฮะยังไม่แนะนำให้ปรุงรสด้วยเกลือทันทีเพราะว่าเวลาที่เราใช้น้ำสต๊อกเนื้อเนี่ยครับส่วนมากเราก็จะซื้อเป็นสต๊อกเนื้อกล่องสำเร็จรูปจากซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งเขาจะมีส่วนผสมของเกลืออยู่แล้ว สเต๊กของเรานะครับลงจานได้เลยครับ สำหรับเมื่อกี้นะฮะผมชิมซอสแล้วรสชาติจะค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้วนะครับแนะนำว่าอย่าเติมเกลือนะฮะเพราะว่าเรายังมีเกลือที่มาจากการย่างเนื้อนะครับแล้วก็ความเค็มที่มีมากขึ้นจากการที่นำสต๊อกเนื้อไปไปไปเคี่ยวไป reduce ให้ลดลงนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็ได้ชิ้นเนื้อนุ่มๆนะฮะกับซอสรสจัดจ้านที่คนไทยหลงรักอย่างแน่นอนครับและนี่ก็คือ filet mignon steak with green peppercorn sauce ครับ การรับประทานเนื้อสเต็กนะครับต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่พิถีพิถันจริงๆครับ ในเรื่องของส่วนของสเต็กนะครับว่าแต่ละสัดส่วนเนี่ยก็จะมีความนุ่มที่แตกต่างกันนะครับยังมีเรื่องอื่นๆที่เราจะต้องพิจารณาอีกนั่นก็คือว่าคุณภาพของเนื้อสเต็กครับซึ่งในอเมริกานะครับกระทรวงการเกษตรหรือ ยู เอส ดี เอ นะครับเขาก็จะมีแบ่งเกรดออกมานะฮะว่าคุณภาพของเนื้อเนี่ยดีมากแค่ไหนครับโดยเรียกว่า ยู เอส ดี เอ Select นะครับจะเป็นเกรดต่ำสุดที่ดีขึ้นมาก็จะเป็น ยู เอส ดี เอ Choice และที่สูงสุดก็คือ ยู เอส ดี เอ Prime ครับการแบ่งเกรดในแต่ละประเทศนะครับก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปอย่างในญี่ปุ่นเนี่ยครับเขาก็จะใช้ตัวหนังสือ A ถึง C แล้วก็หนึ่งถึงห้า อย่างเนื้อที่คุณภาพ เอ ไฟว์ เนี่ยครับก็ต้องถือว่าเป็นเนื้อที่มีคุณภาพที่สุดยอดทีเดียวครับ ทีนี้คุณภาพของเนื้อมาจากอะไรครับ หนึ่งก็มาจากอายุของวัว ถ้าเผื่อวัวเด็กก็จะมีเนื้อที่นุ่มกว่าวัวแก่ใช่ไหมครับ นอกจากนั้นก็มีเรื่องของระดับไขมันที่แทรกอยู่ตามเนื้อ ซึ่งเขาจะมีศัพท์เรียกว่า marbling นะครับเนื้อชิ้นต่อไปที่เราจะใช้ในการสาธิตนะครับ จะต้องบอกว่ามีความแตกต่างจาก tenderloin ชิ้นแรกที่เราได้ทำไปนะครับ ในสูตรนี้นะครับเราจะใช้เนื้อในส่วนของ rib steak ครับ rib steak ก็คือตัวเนื้อที่ติดอยู่ตรงบริเวณซี่โครงนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือว่าแม้เขาจะไม่นุ่มเท่า tenderloin แต่ในตัวเนื้อของเขาเนี่ยจะมีไขมันแทรกอยู่เยอะกว่า เมื่อนำไปย่างเนี่ยครับไขมันเหล่านั้นก็จะละลายนะครับให้รสชาติที่โดยรวมแล้วต้องถือว่ากลมกล่อมมากกว่าครับ ซึ่งบางคนก็จะไม่ชอบลักษณะของกระดูกที่ติดมานะฮะ ก็อาจจะทำให้ง่ายขึ้นโดยรับประทานเป็น rib eye rib eye ก็คือเนื้อที่อยู่ในตัวซี่โครงนั่นเองครับ เมนูที่เราจะทำนะครับ เราจะทำ rib eye steak ทานคู่กับ béarnaise sauce ครับ Béarnaise sauce เป็นซอสสไตล์ฝรั่งเศสครับ จัดอยู่ในตระกูลซอสที่เรียกว่า warm emulsified sauce นะครับ จะรับประทานกันอุ่นๆ จะมีลักษณะที่คล้ายกับ Hollandaise sauce นะครับ แต่ตัวเจ้า Béarnaise sauce เนี่ยครับ จะมีส่วนประกอบของสมุนไพรเครื่องเทศอยู่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งสมุนไพรที่จะต้องมีเลยนะครับ ก็คือทารากอนครับ แล้วก็จะต้องมีเม็ดพริกไทยอยู่เยอะๆนะครับ ความแตกต่างของทั้งสองตัวก็คือการใช้งานนั่นเองครับ Hollandaise เนี่ยจะรับประทานกับอะไรที่มีรสจางๆ นุ่มๆ เช่นรับประทานกับ poached egg รับประทานกับปลานึ่ง ผักนึ่งนะครับ หรือว่าส่วนประกอบของเนื้อสัตว์ที่เอาไปต้มนะครับ แต่ถ้าเผื่อเป็น béarnaise sauce จะรับประทานกับของที่มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น เช่น เนื้อสเต็กที่เอาไปย่างหรือปลาย่างนั่นเองนะครับ และในการทำ Rib Eye Steak with Béarnaise Sauce สิ่งที่เราต้องการมีดังนี้ครับ Rib Eye Steak ชิ้นละ สองร้อยยี่สิบ กรัมจำนวน สี่ ชิ้น เกลือปรุงรส พริกไทยปรุงรส น้ำมันมะกอกสำหรับย่าง กระเทียม สอง กลีบ และใบไทม์ สามถึงสี่ ช่อครับ และสำหรับซอส béarnaise sauce สิ่งที่เราต้องการก็คือ ไข่แดง สาม ฟอง น้ำส้มสายชูไวน์ขาว สอง ช้อนโต๊ะ ไวน์ขาว สาม ช้อนโต๊ะ หอมแดงสับ สิบห้า กรัม ใบทารากอน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ พริกไทยดำ หนึ่ง ช้อนชา พาสเล่อิตาเลียนสับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เกลือปรุงรส พริกคาเยนปรุงรส และ clarified butter หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัม โอ้โห ชิ้นเนื้อของเขาลองสังเกตดูนะครับ จะมีไขมันแทรกอยู่เยอะแยะ งดงามมากนะฮะสำหรับคนที่เป็นแฟนสเต็กนะครับ เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะครับคุณผู้ชม แล้วเราจะมาทำตัวของซอสก่อนครับ ตัวของซอสเนี่ย complicate นิดนึง ยากนิดนึง แต่ไม่ได้ยากเกินไปครับ ทารากอนเนี่ยเขามีลักษณะเป็นใบยาวๆอย่างนี้ครับ ว้าว มีกลิ่นที่เฉพาะตัว เราก็เอาส่วนที่เป็นใบเนี่ยครับ ออกมาใช้นะครับ ก้านที่แข็งๆไม่เอานะฮะ แล้วก็ซอยครับ ใส่หม้อลงไปครับ ตามด้วยหอมแดงสับนะครับ อันนี้เป็นไวน์ขาวครับผม แล้วก็มีน้ำส้มสายชูที่หมักจากไวน์ขาวนะครับเม็ดพริกไทยเนี่ยเราใช้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงครับเราใช้หนึ่งช้อนชานะครับเราก็จะบดเขานิดหนึ่งนะครับผมใช้ก้นหม้อในการบดเลยฮะแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เอาล่ะในขั้นตอนต้นนะฮะเราใส่แค่นี้ครับตั้งไฟครับผม เราจะนำไปเคี่ยวครับตอนนี้เห็นใช่ไหมฮะว่าส่วนประกอบของน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะครับเราจะเคี่ยวให้เหลือประมาณสัก สักหนึ่งช้อนชาก็คือเคี่ยวจนทุกอย่างเนี่ยเกือบหายไปหมดเลยครับเขาจะหายไปไหนส่วนหนึ่งก็คือระเหยไปส่วนหนึ่งก็จะเข้าไปอยู่ในตัวสมุนไพรที่อยู่ในหม้อนะครับในระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็มาเตรียมส่วนประกอบอื่นๆนะครับพาสเล่เราก็จะเด็ดเป็นใบๆเช่นเดียวกันครับ ซอยครับ อลองมาดูส่วนผสมของผมครับในหม้อฮะ คุณผู้ชมฮะน้ำเห็นไหมฮะเหลือประมาณแค่หนึ่งช้อนชาเสร็จแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เขาระเหยมากไปกว่านี้ครับผมแนะนำครับผมถ่ายมาใส่อีกภาชนะหนึ่งครับใส่ลงในชามผสมที่สามารถทนความร้อนได้ระหว่างนี้นะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะทำให้เขาคูลดาวน์ลงครับ โดยการใส่น้ำสะอาดลงไปครับ หลังจากที่ใส่น้ำสะอาดลงไปแล้วนะครับอุณหภูมิเขาก็จะลดลงฮะพออุณหภูมิลดลงแล้วผมก็จะใส่ไข่ลงไปครับเราใช้เฉพาะไข่แดงเท่านั้น ใส่ไข่แดงลงไปเสร็จแล้วนะครับสิ่งต่อมาที่เราจะทำนะครับผมจะมีหม้อใส่น้ำไว้นิดหนึ่งนะฮะ เราต้องลองดูนะครับภาชนะของเราต้องทนความร้อนได้เวลาวางลงไปแล้วก้นของเขาต้องไม่สัมผัสนะฮะกับน้ำร้อนครับเราต้องการให้เขาแค่อุ่นๆครับอุ่นแค่ไหนถ้ามือเราจับไม่ได้เนี่ยแปลว่าร้อนเกินแล้วครับอ่าเราตั้งไฟครับเราจะใช้มือตีก็ได้นะครับแต่อาจจะออกแรงเยอะนิดนึงวันนี้ผมมีเครื่องทุ่นแรงนะฮะ ขั้นตอนนี้นะครับถ้าแบบเป็น สไตล์ของอาหารฝรั่งเศสเขาจะเรียกว่าทำให้เป็นซาบยองซาบยองคือตีไข่ให้ฟูนะครับโดยการที่เราใช้อุณหภูมิที่ไม่ร้อนมากเกินไปเราอยู่ในอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็น clarified butter ของผมเริ่มจับตัวกันละเดี๋ยวผมเอามาใส่ไว้อีกหม้อหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเราต้องอุ่นให้ร้อนดี clarified butter คืออะไรครับปกติแล้วเนยเนี่ยเขาจะไหม้ง่ายใช่ไหมครับเขามีเขามีจุดเดือดที่ค่อนข้างต่ำแต่การที่เราทำให้เขา pure ขึ้นหรือ clarify ขึ้นจะทำให้เขาทนความร้อนได้สูงขึ้นนะครับวิธีการทำ clarified butter ง่ายมากครับเราเอาเนยธรรมดาเนี่ยนะครับมาตั้งไฟพอหลังจากที่เราตั้งไฟไปสักครู่หนึ่งด้านบนเนี่ยจะมีลักษณะฟองขาวๆลอยขึ้นมาให้เราช้อนฟองเหล่านั้นออกมาก็จะกลายเป็น clarified butter นะครับระหว่างนี้กลับมาดูฮะหม้อน้ำร้อนของเราตอนนี้ร้อนแล้วเห็นไหมครับสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราต้องลดความร้อนครับเราวางเขาไว้ครับแล้วก็ตีครับ อ่าแล้วล่ะครับใช้ได้แล้วครับนะฮะส่วนประกอบก็จะเบาขึ้นเยอะมากทีเดียวครับเสร็จแล้วนะครับเนี่ยฮะความร้อนจริงๆแล้วความร้อนประมาณเท่านี้ครับกำลังดีเลยสำหรับเนยของเรานะครับเอาเนยขึ้นมาพักบนนี้ครับเดี๋ยวเราจะย่างเนื้อไปพร้อมๆกันครับกระทะต้องร้อนครับผมเอากระทะกลับมาตั้งไฟส่วนตัวเนื้อก็เช่นเดียวกันนะครับเหมือนสูตรที่แล้วเลยครับเกลือและก็พริกไทยครับ เดี๋ยวเราจะย่างให้เป็นมีเดียมนะครับใส่น้ำมันลงไปนะฮะ ด้านละสี่นาทีครับผม ใส่ลงไปเลยนะฮะเรามีใบไทม์เนี่ยครับเป็นช่อๆนะครับผมใส่ลงไปด้วยครับ แล้วก็ใส่กระเทียมฮะกระเทียมเนี่ยเราบุกนิดนึงนะครับตัวใบไทม์นี่นะครับเวลาที่เขาเจอกับน้ำมันเขาก็จะทำให้น้ำมันเนี่ยหอมมากขึ้น clarified butter ต้องอุ่นๆนะครับ สิ่งที่เราจะทำนะฮะ ไข่ที่เมื่อกี้เราทำไว้นะครับเนยนะฮะลงไปทีละหนึ่งช้อนโต๊ะ ตีไปด้วยนะครับ เป็นการรวมไขมันนะฮะให้เข้ากับตัวส่วนประกอบของน้ำส้มสายชูโดยใช้ ไข่ไก่เป็นตัวเชื่อมนะครับอันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่า emulsify นะฮะปรุงรสด้วยเกลือนิดนึงครับ Cayenne pepper ไม่ต้องเยอะครับแล้วก็ส่วนประกอบของพาสเล่ครับคนให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วฮะ เอาละ กลับมาที่เนื้อของเรานะครับสี่นาทีนะครับ เรากลับด้านครับ น้ำมันของเราหอมกระเทียมเยอะแล้วเราเอาออกได้เลยครับใบไทม์ก็เช่นเดียวกันครับ เราย่างเนื้ออีกด้านหนึ่งนะครับเป็นเวลาสี่นาที เอาละเนื้อของเราได้แล้วครับผมเป็นเวลาสี่นาทีแล้วนะฮะเนี่ยนะฮะสีสวยทั้งสองด้านแล้วเราจะต้องเอาชิ้นเนื้อออกมาพักก่อนเป็นเวลาห้านาทีเป็นอย่างต่ำครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับวางลงไปสวยๆแล้วก็เสิร์ฟกับน้ำซอสครับสำหรับตัว ribeye นะครับก็อย่างที่ผมบอกครับว่าตัวของเขาเนี่ยแม้ว่าเนื้อจะไม่นุ่มเท่า filet mignon นะครับแต่ด้วยตัวไขมันที่แทรกอยู่เนี่ยจะทำให้เขามีรสชาติที่ดีกว่าครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูสเต็กที่เต็มไปด้วยรสชาตินะครับไม่ว่าจากตัวเนื้อหรือตัวซอสกับเมนูที่มีชื่อว่า ribeye steak with béarnaise sauce ครับ สำหรับสเต็กเมนูสุดท้ายที่เราจะทำกันในบทเรียนนี้นะครับต้องบอกว่ามีความหรูหรามากทีเดียวครับเพราะว่าชิ้นส่วนของสเต็กชิ้นส่วนนี้นะครับประกอบไปด้วยเนื้อสเต็กสองส่วนที่เป็นส่วนที่ดีที่สุดครับนั่นก็คือ T-bone steak นั่นเองครับ T-bone steak นะฮะชื่อของเขาก็มาจากลักษณะของกระดูกรูปตัว T ครับเนื้อด้านที่เล็กกว่านะครับคือเนื้อ tenderloin ซึ่งเป็นเนื้อส่วนที่นุ่มที่สุดนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือ striploin นะครับหรือบางคนก็จะเรียกว่า New York strip นั่นเองเป็นเนื้อส่วนที่อาจจะนิ่มน้อยกว่าแต่มีไขมันนะฮะซึ่งทำให้มีรสชาติที่ชุ่มฉ่ำมากทีเดียวครับ เราจะนำเจ้าทีโบนสเต็กนะครับมาย่างให้สุกนะครับเสิร์ฟกับ red wine sauce ครับและในการทำเมนูนี้ส่วนประกอบที่เราต้องการมีดังนี้ครับ ทีโบนสเต็กจำนวน สี่ ชิ้น น้ำมันมะกอกสำหรับย่าง เกลือปรุงรส พริกไทยดำสำหรับปรุงรส สำหรับซอสไวน์แดงส่วนประกอบมีดังนี้ครับไวน์แดง สาม ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูไวน์แดง หนึ่ง ช้อนโต๊ะ พริกไทยดำ หนึ่ง ช้อนชา น้ำสต๊อกเนื้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิลิตร ขั้นตอนเหมือนเดิมเลยครับ เราต้องอุ่นกระทะให้ร้อนเสียก่อนนะฮะ ในกระทะอีกใบหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำตัว red wine sauce นะครับ ซึ่งในส่วนประกอบเรามีพริกไทยดำด้วยใช่ไหมครับ ก็อย่าลืมนำออกมาบดก่อนครับ ซอสที่ทานกับเนื้อสเต็กเนี่ยฮะ จะมีพริกไทยดำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ตั้งไฟเลย ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะนำพริกไทยดำเนี่ยครับ ใส่ลงไปครับ อันนี้เป็นไวน์แดงครับ แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูที่ทำจากไวน์แดงนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับผม ในระหว่างนี้นะครับ กระทะของผมจะเริ่มร้อนแล้วฮะ เวลาที่เราย่างบน grill mark นะครับ บางทีถ้าเกิดเราไม่อยากให้น้ำมันท่วมๆนะฮะ ผมมีวิธีง่ายๆครับคุณผู้ชม ก็คือเรานำน้ำมันมะกอกนะครับ มาทาบนผิวของตัวสเต็กของเราแทนครับ ทั้งสองด้านครับ กลับมาดูตัวซอสของเราครับ ตอนนี้ก็ลดไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ใส่น้ำสต๊อกเนื้อลงไปครับผม แล้วก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆเลยฮะ ชิ้นเนื้อของเรานะครับ ทั้งสองด้านครับ เกลือแล้วก็พริกไทย ในขณะเดียวกันกระทะของผมเนี่ยร้อนดีแล้วครับ ด้านละสี่นาทีนะครับ โอเคครับ เราใส่ลงไปอย่างนี้ก่อนนะฮะ สี่นาทีแล้วนะฮะ เราพลิกกลับด้านครับ อ่า อ่า ส่วนซอสของเรานะฮะ รีดิวได้ที่แล้วครับ ซอสเนี่ยก็จะออกมามีสีอย่างนี้นะครับ น้ำตาลเค็มๆ อ่า แล้วล่ะครับ ใช้ได้แล้วฮะ กฎข้อสำคัญก็คือว่าเราอย่าลืมจะเรสตัวเนื้อของเราก่อนนะครับ พักประมาณ ห้า นาทีฮะ ตอนนี้ซอสของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ว้าว ชิ้นใหญ่ทีเดียวฮะ น้ำของเนื้อที่เหลือเนี่ยฮะ เราใส่ลงไปผสมกับตัวซอสได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ มาชิ้นใหญ่ทีเดียวครับ และนี่ก็คือ T-bone steak with red wine sauce ครับ นอกจากเราจะรับประทานเนื้อสเต็กกับซอสที่หลากหลายแล้วนะครับ เรายังสามารถรับประทานสเต็กกับ herb butter ซึ่งก็คือเนยที่มีส่วนประกอบของสมุนไพรมากมายนะครับ ซึ่งจะช่วยเสริมกลิ่นหอมของสเต็กเราให้โดดเด่นขึ้นอย่างง่ายๆครับ และในการทำ herb butter สิ่งที่เราต้องการมีดังนี้ครับ มีเนย หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม แอนโชวีสองตัว กระเทียมบดหนึ่งกลีบ มัสตาร์ดดีจองหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยดำบดหยาบครึ่งช้อนชา ไชฟ์และพาสเล่อิตาเลียนสับอย่างละสองช้อนโต๊ะครับ เอาละครับก่อนอื่นนะฮะแอนโชวีเนี่ยนะครับเขาจะมาในน้ำมันบดให้เป็นลักษณะครีมเป็น paste นะครับเอาละแอนโชวีของเราเนี่ยบดค่อนข้างจะละเอียดแล้วนะฮะผมก็จะใส่กระเทียมอันนี้กระเทียมอันนี้ผมบดมาแล้วนะครับผสมกันครับ ทั้งกระเทียมทั้งแอนโชวีก็จะให้รสชาติที่ค่อนข้างจะนัวมากนะฮะใช้ได้แล้วเราก็เตรียมใส่ลงไปในชามผสมก่อนเลยครับ ตามด้วยส่วนประกอบของมัสตาร์ดครับผสมนะครับให้ส่วนประกอบกระจายกระจายครับไม่จับตัวกันเป็นก้อนมาดูสมุนไพรนะฮะพาสเล่อันนี้รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับใช้เยอะมากในอาหารอิตาเลียนนะครับส่วนตัวนี้เป็น chive ครับ chive เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆต้นกุ้ยช่ายคล้ายๆต้นหอมแต่จะเล็กกว่ามากทีเดียวนะครับถ้าเราหาไม่ได้เราสามารถใช้เป็นต้นหอมแทนได้ครับผมจะซอย chive กับอิตาเลียนพาสเล่เป็นชิ้นเล็กๆนะครับใส่ลงไปเลยครับผม หลังจากนั้นนะครับผมใส่พริกไทยดำครับหลังจากนั้นก็จะใส่เนยลงไปครับ คนให้ส่วนประกอบทุกอย่างกระจายดีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะนำเขาไปไปแช่เย็นให้แข็งตัวอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อการใช้งานง่ายๆเนี่ยเราสามารถทำเขาเป็นล็อกเป็นแท่งกลมๆนะครับโดยใช้กระดาษไขครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ herb butter เรานำไปแช่เย็นสักประมาณสองชั่วโมง เพื่อให้เห็นภาพนะฮะว่าเขาเสิร์ฟกันยังไงนะครับเอาละชิ้นเนื้อที่เราย่างไว้นะครับกำลังร้อนๆนำออกมา rest สักครู่นะครับ เนยของเรามาเป็นแท่งๆแบบนี้นะฮะเขาแข็งแล้วครับคุณผู้ชมดังนั้นเวลาที่เราจะเสิร์ฟเนี่ยครับง่ายๆครับผม เราตัดเขาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะจะมาเป็นวงกลม วางลงไปตรงชิ้นเนื้อนะฮะ ที่กำลังอุ่นๆนะครับเขาก็จะค่อยๆละลายเยิ้มลงไปกับชิ้นเนื้อเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือ herb butter นะฮะอีกเทคนิคหนึ่งในการปรุงสเต็กที่ผมนำมาฝากครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งบทเรียนนะครับของอาหารที่สามารถแสดงให้ถึงรสนิยมความชอบของผู้รับประทานรวมถึงความพิถีพิถันของผู้รับประทานด้วยนะครับกับบทเรียนสเต็กเนื้อครับและสำหรับคู่มือรายละเอียดการเรียนการสอนในวันนี้นะครับคุณผู้ชมนักเรียนสามารถดาวน์โหลดออนไลน์ได้ตามรายละเอียดดังนี้เลยครับ
นิวทีวี เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต